สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเมย์อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ไปเรียนกันเลยค่ะ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์3คือมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธคือพระพุทธรูปที่อยู่ในอุโบสถหรือที่เด็กๆบูชาไว้ที่บ้านนะคะ พระธรรมคือพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษในการกระทำของประชาชนทุกคน พระสงฆ์ คือพระหรือบุคคลที่บวชเป็นพระนะที่อยู่ที่วัดค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันอาสาฬหบูชาคือ การทำบุญตักบาตรกับครอบครัว การถือศีลห้าศีลแปด การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ เด็กๆเคยทำไหมคะ เอ๊ะรูปนี้คือรูปอะไร เด็กๆต้องทำเป็นประจำแน่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ วันเข้าพรรษา วันแรม1ค่ำเดือน8เป็น วันเข้าพรรษาจะเป็นวันที่พระสงฆ์ทุกรูปจะต้องจำวัดค่ะ ห้ามเดินทางไปพักที่อื่น กิจกรรมนะคะที่มีที่ทำในวันเข้าพรรษาคือทำบุญตักบาตรค่ะทำต่อเนื่องกัน3วัน กิจกรรมวันเข้าพรรษานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย รูปต่อไปอันนี้อะไรคะ เด็กๆกำลังถวายเทียนพรรษา ค่ะ เพื่อให้พระนะคะไปใช้ประโยชน์ในการเข้าพรรษา ต่อไปการผ้าถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ค่ะในลดละเลิกอบายมุขและ งดดื่มสุราและของมึนเมา กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากเลยคืออะไรลูก เวียนเทียน เวียนเทียนเราจะเวียนเทียนกันในตอนกลางคืนค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ประชาชนทุกจังหวัดร่วมกันทำนะคะ คือแห่เทียนเข้าพรรษา เด็กๆดูคลิปแล้ว ไปทำใบงานกันได้เลยค่ะ